ตอนสาววายประสาทแดก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เคนกับคิมเป็นคู่จิ้นในซีรีส์แห่งหนึ่งที่โด่งดังมากและมีแฟนๆตอบรับมากมาย ความจิ้นนี้แหละ จะเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะของเหล่าแฟนคลับสาววายประสาทแดก
เคนเจอแบบนี้อีกแล้ววะทักไปหาผู้จัดการเราถามว่าเป็นอะไรกับคิมโหน่าเบื่อเลยวะ
มันกันเลยวันนั้นก็มีแฟนคลับมาห่อแก้วน้ำที่กูกับมึงอะกินไปแล้วมาห่อกับผู้จัดการเรานี่แหละ
วันนั้นก็เห็นอยู่แฟนคลับชื่อเนยใช่ไหมเขาบอกผู้จัดการเราว่าถ้ากูกับมึงอะไม่ได้คู่กันตลอดไปเขาอะจะทำให้กูกับมึงอะอยู่ด้วยกันตลอดไปกูโคตรสันหลังว่าบว่า
กูขอให้พวกมึงอยู่ด้วยกันและกันไปนานๆห้ามแยกจากกันกูขอแล้วกูเล่นของแล้วสาธุหลังจากวันนั้นทีมและเคนต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป ได้บอกเราไงคู่จิ้นต้องคู่กันตลอดไป ฮ่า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 